รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำเดือนตุลาคม 2568 2 ตุลาคม นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล เข้ารับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รางวัลชมเชย ประเภทดีเลิศ จากนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูม อาคารอิมแพคฟอรัมเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี 3 ตุลาคม กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสตูล มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลมะนัง ตามโครงการศูนย์บริการอุปกรณ์ทางการแพทย์ ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่อยู่ในระยะที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ และลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง ในตำบลปามพัฒนา 8-9 ตุลาคม อบจ.สตูล ร่วมกับอบต.อุดัยเจริญ จัดโครงการส่งเสริมประเพณีชักพระครั้งที่ 24 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ บ้านไร่สาธิต ตำบลอุดัยเจริญ อำเภอควนกาหลง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีชักพระให้คงอยู่ต่อไป 9 และ 17 ตุลาคม อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ณ ตลาดนัดอบจ.สตูล อำเภอควนโดน และวัดปามพัฒนาราม วัดปามหนึ่งตก อำเภอมะนัง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2568 และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 18 ตุลาคม 2568 13 ตุลาคม อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรมวันนวมินทรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา นางเกษรเกตแก่น ผู้อำนวยการกองคลัง พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการและพนักงานจ้าง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 89 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการและพนักงานจ้าง เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และตั้งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธาน ในการประกอบความดีงาม สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล 13-15 ตุลาคม คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และพนักงานจ้าง อบจ.สตูล เข้าร่วมโครงการอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ของบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ณ โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร พร้อมทั้งเข้าร่วมการประชุมสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2569 และกิจกรรมสันทนาการสานสัมพันธ์ อบจ. 14 จังหวัดภาคใต้ ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชุมพร 14-31 ตุลาคม คณะอนุกรรมการด้านการจัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลัง ณ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพโดยชุมชน CBR จำนวน 7 แห่ง และศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุและคนพิการจำนวน 2 แห่งในจังหวัดสตูล เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน จิตอาสา และรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป 23 ตุลาคม นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการและพนักงานจ้าง ร่วมพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ณ ค่ายสมันตรัฐ ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล เพื่อเป็นการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย 24 ตุลาคม นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล เข้ารับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 จำนวน 2 ด้าน ได้แก่ ด้านโรงเรียน รางวัลที่ 2 และด้านการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ e-Service รางวัลที่ 3 จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องวายุภักษ์ 3-4 ชั้น 4 อาคารศูนย์ประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 25 ตุลาคม อบจ.สตูล เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือก ระดับภาคใต้ ครั้งที่ 40 ลิกอเกม ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมทั้งนำตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนิคมพัฒนาผัง 6 เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2568 ณ สนามแข่งขันภายในจังหวัดนครศรีธรรมราช 26 ตุลาคม นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล ร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ และพิธีลงนาม แสดงความไว้อาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ณ ห้องโถงศาลากลางจังหวัดสตูลหลังใหม่ 29 ตุลาคม อบจ.สตูล จัดพิธีลงนามถวายความอาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อบจ.สตูล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ 30 ตุลาคม อบจ.สตูล เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลครบสัตมวาร 7 วัน ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดชนาธิปัตย์เฉลิม พระอารามหลวง อำเภอเมืองสตูล เพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายความอาลัยอย่างสมพระเกียรติ 31 ตุลาคม นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการ เข้ารับรางวัลเมืองแห่งการเรียนรู้ประเทศไทย ครั้งที่ 1 Thailand Learning City Award รางวัลเมืองศักยภาพสูง ประเภทเมืองอัตลักษณ์ท้องถิ่น จากดร.ศรีลาพรบัวสาย ประธานคณะอนุกรรมการที่ปรึกษา การขับเคลื่อนวิทยาสถาน ทัชภูมิ ณ ลานสานฝัน ที่เคปาร์ค อุทยานการเรียนรู้ ชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.สตูลทุกท่าน